เลย นี่คือหุ้นทิสโก้ อ่า จุดเนี้ยที่เราจะบอกครบเงื่อนไขแล้ว ไม่ว่าจะ M อาร์ เอส ไอ Oversold อ่า แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มอ่อนแรงแล้ว อ่า ดู เอ็ม เอ ซี ดี จุดเนี้ยเขาเริ่มอ่อนแรงแล้ว ตอนนี้แท่งแดงเทเทแดงลงมา แต่ตรงนี้เริ่มอ่อนแรงแล้ว เป็นสีอ่อนสีอ่อนสีแสดงว่าแรงขายเริ่มหมด อ่อนสีมาเรื่อยๆเนี่ย จุดเนี้ย อ่า เป็น เป็นสองเงื่อนไขแล้ว อ่า พอสองเงื่อนไขเสร็จปุ๊บ เรามาดูตรงนี้เกิด PA เนี่ยเออเกิด PA ตรงนี้เราเข้าได้แล้ว อืม เราเข้าได้แล้ว แล้วเราจะรอเข้าอีกเมื่อไหร่ เราจะรอซื้อเพิ่ม ตรงนี้เขาย่อลงมาเราก็จะไม่ซื้อเพิ่มก็ได้ รอเขาเกิด action PA เนี่ยเขาจะแสดงการขึ้นแน่ ถ้าเขาเกิด PA เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยถ้าเขาเกิด PA ยิงขึ้นไปอย่างเงี้ย บึ้ง เบรกขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บ เป็น PA เนี่ย เนี่ยแท่งเขียวขึ้นไปเงี้ย ปึ้งขึ้นไปเงี้ย แสดงว่าเขามีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปแน่ เป็นรูปแบบของ Double Bottom ไง เป็นรูปแบบของ Double Bottom คือรูป W ไง รูป W มันจะเป็นลักษณะนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นตัวนี้ยก หรือ N ยกขา หรือเป็นรูปแบบ W เนี่ย เนี่ยถ้าเขาขึ้นไปลักษณะเนี้ย แล้วเขาจะ break high พวกนี้ break break พวกนี้นะเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปไหนชุดแรกก็คือชุดนี้ก่อน แถว เก้าสิบห้า ก่อน ชุดที่สองก็นู่นเลยยาวเลย ร้อย ร้อยเก้าสิบแปด เลย แต่ทีนี้เราก็ไปดูที่รายชั่วโมงบ้าง อ่า นี่คือแท่ง ถ้าแท่ง PA ของ Day เขานะ ถ้าเขาเกิดนะ แท่ง PA ของ Day เขา อ่า แต่ทีนี้เราก็ไปดู เอ่อ เอ่อ ที่ เอช วัน บ้าง เอช วัน ก็เราก็จะดูว่าเส้นกดก็จะมีอยู่ตรงนี้ เส้นกดก็ เนี่ยเราก็รอ เรารอซื้อเพิ่มจนราคาเกิด ปึ้ง เบรกเส้นกดขึ้นไปครับ นี่ฮะ ซื้อได้แล้ว ถ้าชุดเนี้ย ถ้า เอช วัน เขาเป็นลักษณะเนี้ย หรือเป็นหลายๆแท่งกันนะ ขึ้นขึ้นไปเงี้ย ซื้อได้ แสดงว่าใน time frame day เขาก็เป็นรูปแบบ อ่า เป็นรูปแบบของการกลับตัวขึ้นเหมือนกัน เป็นการกลับตัวขึ้นเหมือนกัน และทีนี้เราก็จะไปดูตรงตรงนี้เราก็อยากเข้าเหมือนกันจุดเนี้ย แต่เราเข้าไม่ทัน เรารอก่อน เรารอว่าราคาเขาเกิดเป็นยกขึ้นไปก่อน เป็นรูปแบบของการยกขึ้นไปกัน เป็นรูปแบบของปุ๊บปุ๊บปุ๊บแท่ง PA ยืนขึ้นไปเนี่ย แต่แท่ง PA ยืนขึ้นไปชุดเนี้ย เราถึงจะมองว่าเอ้ยราคามีสิทธิ์ขึ้น ถ้าเกิดเป็นรูปแบบอย่างนี้ขึ้นไปเนี่ย อ่า ราคาเขาจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อ เป็นอย่างเงี้ยมีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปต่อ อ่าเราถึงจะทำการเข้าซื้อเพิ่ม คือง่ายๆก็คือ รอ PA ก่อน PA ใน time frame day เกิดขึ้น PA ใน time frame day เกิดขึ้น เป็นรูปแบบที่เราบอก เป็นรูปแบบที่เราบอกปึ๊บขึ้นไปปึ๊บอ่ารูปแบบนี้ขึ้นไปอย่างเงี้ยอ่าเราถึงจะเข้าซื้อ เข้าซื้อตอนเกิด PA นี่เลย เราเข้าซื้อเลย ซื้อเพิ่มเลย ประมาณนี้ครับ